หลวงปู่ทวดไม่รู้ ไม่รู้วัดไหน เออไม่รู้วัดไหน แต่ดูว่าเฮ้ยเนื้อเขา มันดีนะเห็นนะ หลวงปู่ทวด เนื้อเนื้อนี่เก่าไหมล่ะ เก่ากว่า สองพันห้าร้อย ไหมล่ะเก่ากว่า ศูนย์ห้า หรือเปล่า ใช่ไหม เออเนื้อเก่ากว่า ศูนย์ห้า หรือเปล่า ใช่ไหมนี่เก้าเจ็ดหรือเปล่าเห็นไหม เออเนื้อนี่เนื้อเก้าเจ็ดหรือเปล่าหรือว่าเก่ากว่า วัดปราสาทบุญญาวาสหรือเปล่า แต่พิมพ์นี้มันไม่ใช่พิมพ์ของวัดปราสาทนะ เห็นไหม เออเราก็พอสันนิษฐานได้ว่า ที่ไหนวะ ความเก่าระดับนี้เนี่ย เห็นไหม อ๋อ คือพระแท้ไม่รู้ที่เนี่ยมันดีกว่าพระเกแต่รู้วัดเนาะ ใช่ไหมเพื่อนๆ เห็นไหม เพื่อนๆดูดิ เนี่ยดูจากกระบวนการผลิตเนี่ยก็เป็นกระบวนการผลิต แบบเดียวกันกับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้สองสี่เก้าเจ็ดเลยนะ ใช่ไหม เออ แล้วเนื้อหาประมาณเนี้ย เนื้อออกเทาด้วย อ่าเราไม่รู้ที่ใช่ไหม แต่เรารู้ว่าแท้ใช่ไหม เพราะฉะนั้น เก็บได้ อ่าหนึ่งเลย เป็นพระสร้างก่อน สองพันห้าร้อย อ่า กระบวนการผลิต แท้แน่ๆ ใช่ไหมครับ แต่ที่ไหนไม่รู้ แท้ไม่รู้ที่มันดีกว่าเก๊แต่รู้วัดใช่ไหมครับดังนั้น แบบนี้ เก็บได้อ่าแล้วมาเจออีกแบบหนึ่ง เนี่ย เห็นไหม เออ มาเจออีกแบบหนึ่งเออเนื้อเขาก็ เนื้อนี่จะจะอ่อนกว่านะ จะอ่อนกว่า เออ ไม่รู้วัด แต่เนื้อหามัน จัดจ้านดีนักแล เห็นไหม อ่า พระแท้ไม่รู้ที่ เนื้อหาขนาดนี้ อ่าเพื่อนๆพอจะดู ออกแล้วใช่ไหมว่าเนื้อเนี่ยมันเป็นเนื้อแท้อยู่แล้ว เขาจะอยู่วัดไหน ใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยก็ดีนะครับเห็นไหม เออเห็นไหมว่า กระบวนการผลิตเนี่ย ก่อน สองพันห้าร้อย ใช่ไหม อ่าก่อน สองพันห้าร้อย แล้วเราสบายใจได้ละอ่า ส่วนจะเป็นวัดอะไร เราค่อยมาหากัน นะครับ เห็นไหม เราดูกระบวนการผลิตเราจะคัดแยกพระว่าเป็นพระที่สร้างก่อนปี สองพันห้าร้อย ได้ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจกระบวนการผลิต เราจะจะจับจุดไม่ถูกเลยว่าเราจะเริ่มต้นที่ไหน ใช่ไหมครับ เนี่ย ต่อให้ไม่รู้ที่แต่เรารู้ว่า เขาแท้ ใช่ไหมเรารู้ว่าเขาแท้เพราะว่ากระบวนการผลิตแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่ พระสนามหรือว่าไม่ใช่ของเก๊อะนะ พอเรารู้แบบนี้เนี่ย เพื่อนๆเก็บได้ไหมเก็บได้ รอข้อมูล ใช่ไหมรอข้อมูลเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ย การเรียนรู้ของเราเนี่ยมันยังขาด ขาดเรื่องของข้อมูลนะเห็นไหมเพื่อนๆดูนะองค์นี้เนื้อประมาณนี้แห้งขนาดนี้เนี่ยนะ แห้งกว่าห้าสิบปีเลยใช่ไหม หกสิบปีประมาณนี้ความแห้งแบบนี้ได้ใช่ไหม เนี่ยหกสิบปีเนี่ยแห้งจัด ขนาดเนี้ย เออ แต่ถ้าบอกว่าเก๊ มันเก๊เพราะอะไร เก๊เพราะผิดเนื้อผิดพิมพ์เหรอ มัน คือ เราอย่าไปเชื่อ ใช่ไหม ผิดเนื้อผิดพิมพ์ไอ้คนพูดเนี่ยนะ มันเคยเห็น ขนาดไหน อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่ากระบวนการผลิตแบบนี้เนี่ย นะครับกระบวนการผลิตแบบนี้เนี่ย มันเป็นกระบวนการผลิต ก่อน สองพันห้าร้อย ใช่ไหม ก่อนปี สองพันห้าร้อย หรือแม้กระทั่งหลังปี สองพันห้าร้อย เนี่ยก็ยังยังมีกระบวนการผลิตแบบนี้อยู่ใช่ไหม แต่สิ่งที่เรา สามารถที่จะเพิ่มเติมก็คือว่า เนื้อหาความเก่าแบบนี้เนี่ย มันเกิน ห้าสิบหกสิบ ปีหรือเปล่า ใช่ไหม อ่านี่แหละนี่แหละคือคือสิ่งที่เราสามารถที่จะ เอาความรู้เอาประสบการณ์เราเข้ามานะครับอย่างองค์นี้เนี่ยผมตีว่าเป็นวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับเนื่องจากอะไรเนื่องจาก เหตุผลนะเหตุผลที่ผมตีเข้าวัดปราสาทบุญญาวาสเพราะว่าเขามี เขามีนี่ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมไอ้เม็ดขาวๆเนี่ย นะครับ อ่า ไอ้เม็ดขาวๆเนี่ยนะครับ อ่าเม็ดขาวๆออกครีมอย่างเงี้ย ใช่ไหม อ่า เห็นไหม เห็นขาวๆเป็นจุดๆกระจายอยู่ไปทั่วอย่างเงี้ยใช่ไหม อันนี้คืออะไร อันนี้สาเหตุที่ทำให้ผมตีเข้าเป็นวัดปราสาทนั้นก็เพราะว่ามีส่วนผสมของ เนื้อ พระสมเด็จบางขุนพรหมไง เนี่ย เพราะว่านี่คือ นี่คือเศษนะครับพระสมเด็จบางขุนพรหมที่เปิดกุเมื่อปี สองพันห้าร้อย เนี่ยมันเลยทำให้เราได้เข้าใจง่าย นะ เนี่ยเห็นนะ เห็นไหม ไอ้เม็ดเม็ดเนี่ย ถ้าเราดูในสมเด็จ สองสี่เก้าห้าเนี่ย จะเนื้อประมาณเดียวกันเลย นะเนื้อเขาเนี่ยจะออกเป็นคล้ายๆกับ นมข้นสีนมข้นนะครับ อ่า นี่ เห็นไหมแล้วกระบวนการผลิตของเขาเนี่ยเป็นพระทำมือ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมว่า ไอ้เม็ดขาวๆเนี่ยนะ ถ้าไม่ใช่เม็ดบางขุนพรหม แล้ว มันคือเม็ดอะไร แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เนื้อหาความเก่าระดับนี้เนี่ย อ่ะเพื่อนๆจะไปตีออกที่ไหน ใช่ไหม มันมีที่เดียวอ่ะ ก็คือวัดปราสาท อ่า ใช่ไหมครับอ่าแล้วถ้าเทียบกับ องค์นี้ สององค์นี้เทียบกัน เพื่อนๆจะเห็นว่า องค์นี้เนี่ยมันดูเก่ากว่า นะครับองค์นี้ดูเก่ากว่าองค์นี้ แต่องค์นี้เนี่ย แต่องค์นี้เนี่ยไม่ได้มีไอ้ไอ้เม็ดขาวๆอะไรนั่นใช่ไหม เมื่อไม่ได้มีเม็ดขาวๆนะสิ่งที่องค์นี้มีก็คืออะไร นี่ไง สิ่งที่องค์นี้มีก็คือ เม็ดแร่ แร่อะไรสักอย่าง นะครับอ่าเห็นไหม แล้วดู โอ้โห เนี่ย คือเราเรียนรู้ด้วยสมองนะ เราก็จะเข้าใจว่านี่นี่นี่ สวยไหม สวยใช่ไหม อืม โอเค